เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สบยช จัดโครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีนายแพทย์ล่ำซำ ลักขณาพิชนฉัตร รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์เป็นประธานในพิธี นางสาวเยาวเรศ นาคโยธินสกุล รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล เป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรชาวไทย และส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้ระลึกถึงพระคุณของพ่อ ภายในงานมีทั้งกิจกรรมการจัดบอร์ดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมทั้งดนตรีและการแสดงจากผู้ป่วย ผู้เข้าร่วมได้แก่ผู้ป่วยจากตึกต่างๆ ณ ห้องประชุม เก้า ชั้น ห้า อาคารอำนวยการ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือสบยช กรมการแพทย์